สบายดีสบายดีพี่น้องทักทายสบายดีเนาะมาพอกันส้วงเที่ยงๆหลก็อากาศหอนอบเอ้าฝนกับโบตกก็เตือยท่านท่าสิต๊ะน่ะมาประมาณทิศหนึ่งแล้วอัยังโบตกก็เตือยเนาะพี่น้องแล้วก็มามืนอนี้สหล่ส่วนกินตําส้มตำได้สกวนหอนี่บก้คงกอนหอนหอนเอาแหงนี้ก่อนเอากับกังกีกับไมเนี่ยฮักกัอ้ามหนำมาหอนเดทพี่น้องเอ้ยเดี๋ยอยู่บงซับเรียบร้อยเพิ่นลมูซับไวเรียบร้อยมีแต่ตำน้าพี่น้องวันนี้ ตำหุงเพ่ๆเรากินเน่อากาศห่อนๆหุ้ยมีหมอกไฟเปล่ามีไฟเมโซได้มาวันนี้นะหุ้ยหมดขึ้นเลยพี่น้องหมอกไฟอยู่ไทยขาเอิด์มาร์กยังแต่อยู่ลาวเอิด์มากไฟอยู่นี่เดินเลยพี่น้องเดินอยู่ดินคมิกห่อนพี่น้องมาบูเขื่อนโซเล่เฉียงมันเหยียดมีเหยียดขึ้นก่าที่จริงเ้าก็กินอันกับเปียมาวางกันแต่ละ เป๊ะมุ้งเป๊ะเพื่อ,อนถ้านางกินหันกินหนีกับเกาหมูหนากินแล้วกิน <c oughs> อีกินต่ำอีกม่เอาในท้องลงส่วนกันกินต่ำมะฮุงอีกตากินต่ำมะฮุงเนาะนี่มะฮุงพี่น้องมีหนอก,ก็ร่างนอนอยู่ไปเมื่อปุ๊กเพื่นให้ฉันแหละพาขาเอานึ่พข้อมืออาบน้กมก่อนหอนแหงตาสีแตกหอนแห้งนี้ หอแบบปูคนทีต๊ร้ายเหมือแมือว่านี่ากินกับเปียกกันต๊ไ่แห้กันแล้ตมแห้งรืวานี่นะมีแต่ลมมางนพี่น้องแดดนะเปียกเปียกอุ้ยข้นงในมันโต๊ทันเาะนานีออเ้็มน้ำตะอยู่บอกนเมาดปัวเออฮ็ดปัวเฮ็ดอันสองเมก่เขาได้กินนะใ่บอกอจรยังก็ไดฮ็ดปัว มาอีอมไม่เฉลยพักถ่าถาอ่อนพักมันสีโบ,บมินขึ้นน,น่นี่ตอนมึงไม่สีอลังการเฉลยก็ตอนพี่น้องมาเก็บพักในสวนเถอเนาะสิะไปกินในอันตำหุงที่เพื่อนเฉลยเมืองดื่มมันสีมีพักเพจะตีกินได้อยากกินได้ต่พืชผักแลนะพี่น้อง่แตว่าพักบ่งนะกะบ,บ่งไม้าะว่ามันอัน กินเมื่อไหรกระปูกไหมเนาะหรือว่าเอานี่บ่ไปกินจักแสบทั้งหัวทั้งหิมนี่พักเลยพี่น้องยุบตามพุงแซ่บๆเนะาะบัวรพาอยู่ท้ายเขาเอิญพักงี้อพี่น้องเอิญคือกันอยู่บ่อยู่่อยูบ้านออ่นเอิญพักบัวรพาหัวรพากู้ใบางามเลยพี่น้องเนาะนไง ยอดมุกหมวกนะบูพ่อบ่อเธอพ่ออะไกินสองคนกินมาได้ลรอเอาพักบัวไปกินน้ำเมนหน่ะยเป็นลูกเป็นลูกของลาบ่นี่พี่เนาะเจ้าพักบัวไปกินน้ำเนาะพักไข่ทองก็มีเนาะพี่เนาะกินต่ำฮวงกับแสบเพื่อนไข่ทอง เดะแท่ๆพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ยจนมันเหียเ่ยวกข้อมันแดดแหงหายสเลเป็นคนตาเด้ออ่เพชรคือแบบแต่ละคนตามโดสามกันสิบวกคือกันเลยพี่น้องเพชรแต่ฮารุสเลตุนตำลับกินมางแต่ผู้ใช้ยาเป็นน้องใช้คนมักตาริกแหขงเนาะจะรักษาตาริกแขงไมนเจ็บจัดค่ะสวัสดีมากเลยจ๊ะ ใ่ชงหาเมดีมกินน้ำดอกกินน้ำดดกดูนแล้วอ่ะตอนหงตอไม่ราะพี่น้องกินรายคนทำเป็นยาปอกเือจะบส่งยุคคำหนึ่งแล้วสิยุนลดูบอกอะไรกินล้เหดเองลเรียบร้อยว่าเรียบร้อยเรียบร้อยแล้เรียกเรียบร้อยกินข้าวนพี่มอมอยวนนาจะปอก ไปเียวต่นห่งแตน้มือนเม่ออรนเอนมมันลมว่านลมลมลมันมงมลนมันเป็นมันปู้อ่ะมม่งมสสางพี่โมเพ่ะมาคุงลายพอว่าจักแล้วพีสนามพี่ามพีจะเพชรยู่มอะงามบ่มพี่จะเพชรจ้ ไอ้จจกินกงมอไว้จีจักนี่แต่ไมกแดงเห็ดพอแลเนะก็แลวเจ๊กเพกัจังว่าพีโกนกันมามาจาก่อนพี่พี่น้องอุ้ยคอกีแม่แตกอีกแล้วบ่ะบ่ยะอยู่ปลายถนนมาพีมบอก่อพีก็ำยาอะ นอ้องใส่ตำตาดม,มาเนาะเสียงกะสีบงบนเนาะเพราะว่าอยู่ใน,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 นเืนอนโกคนมันกระสีมาแเขาจะมาเบียกเขาจะมาว่าเบียดอีกเนาะนี่นีุ่ดนอดสอดโลใส่พี่บอลาเตรียงกันเด้อห้าวหมดเลยนล้ำมันเลยจ้าะลงบอลไว้เักเปี่ยงกันไม่มีแวต่เนไวกสีเนหัวหนึ่งดี ตำนี้ไม่กังมาคูให้แงเราแซงไปคง่องรงได้เยอะหมเลย้อนกตายเ้เทียบลงไปล้งพี่น้องบังเลงลงไปพี่น้องวันเนไปสุดสุนไปตัพอดีแหละเธอมาจังบนเลือ con bơ vì nào mà như mà ảo thường như phải hai chiếc hết quả mẹ quả hết mình kiện bàn hủy kiện bàn đi nhưng bên bàn ở người bàn hủy thành là tốt để bàn dù bàn không biết nói <laughs> Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp จับกันดเด้อประแดกเด้อพี่น้องบนันเดอร์เส่ประแดกลงไปอสองบวงสองจงมาชิเคม็มมันจะเค็มมากทุกคน,น,น,นแต่ไม่หนาวกันได้อย่าลืมน้ำอ่ะอาเคียงกันเด้อเขียงตาห่วง จอดเรื่อจอดไปเลยไปเลยจ้าบ่จอดจ้าให้กระตือหน่อในะเบิ่งสคิียองอินไปองอ้าวบบแม่นั่นไปปลามันบไ่ไม่ได้ไปจ้ามหาวกันนะโบลาหนักมังาวก็คือฝนคือฝ่าให้เราบโต๊หนักกันหน่อยหละคอย่ละน่อยวะอ่ะดีนาวสม ไม่ได้อบอกไปพี่นองหอมแบบหอมนะคือจะหอมเย็นอู้หอนแหงเลยนี่นลุกสิแตกเหรพี่น้องมีบันหัวเนี่ยมันแบบเคืคือสิบต้ไร้เถือนแล้วของบอตุกไปบ้าง,งนา้ำจางจังเลยอ๋อเข็มๆเลย Night, được nói sao được đây. Hom, hôm, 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 con hôm, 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 ช้อนเหลือมน่นีับะหนี่สี่เป็นเะีท์ก็แบบตตายแน่นาะอุดเอาพี่น้องทัวมื่อกสิไปเลยแหละกําลังเก็บเงินเดือนนาเดือนน เดินหน้าถอยเครื่อ,อ,ห,อหม่ตำหงตำหง่หงลุยดกนาอยตำหงห้านี่เนาะมีพักกินงก้าก,กับพักบัวแล้วก็บ,บาาัวละาแล้วข้าวปุ้นพี่เนาะเข้าหาสนอยกะ ฮอนๆอนฮอนอนปีนองมาเด้อพ <m ys> ่นกันเมื่อกี้ดอกกระเจี๊ยบเป็นล่มเด้อพ่ามาเ้ามอกีดอกกระเจี๊ยบดูดิเป็น่มดีเปล่าใช่ไหมคะปีนอดมาขากองวันกุแล้วาขอแล้ววะดอกฟักอันนั้นเยนะกนยังก็ข้อมน้ำหามน้ำ้อมป ก็จะมักหนึ่งกินน่ะหนึ่งกินได้มสงของพักมีหน่อยคร่บมีหน่อยมาสายเขียวหนึ่งคนสายเขียวได้จวนสองคนเขียวเี้ยวอ่อนหุ่มอายุเลยตวก็ได้ต่ตาตานา่ออาลอยู้วดีต่กูใส่เสือชิ้นที่มไปแล้วสั่นแลวลุยลุพักเมื่อวานนนอนทักเตือนว่าจะไปกินเพอเนียนอนลงเตือนม่เฮือนบุญเลยเอนอนอ่ะทอด แล้วปั๊ดไซคือบัวมาเอาไว้าเบือเสียงได้เยอะเป็นตัอย่างเราบัอยาขาวกอกแน่คือสบต้องความือถือมเอแล้วเปิดน้าแค่ไน้แล้วดอบ่นหง

บ้านี้นะว่าต้มไงนะต้มงหนึ่แล้วว่าเตรมหาับกเอเนาะเดือนหนจะวาง้าง้นไงเห็น้วเอสดเยดก็หอมนเอบอื่นกัตักองแหละนี่เนแนวท้องสีห้องนะเอามากินนาะท่องหุ่นไหวน่เราก็หอมน้ำเลยดอกมาก

มแต่ตามมรุงแทองนะมีแต่พวกสมามหมืนกัเนานน้ำกาลเนาะกินน้ำน้องกกันว่าเน้อหัแ่ีนีันพนครัวนรดเนี่เากะนาไปเพี่น้องสลาคิมนี่ออนกัฝากว้เตอนนี้นาอถามมากกัลีมก็ไหลก็แส่กำลังใจออนเี้พี่น้องพอกันใหม่คิมนาจ้าบ๊ายบายเกี่ยวเกี่ยว 爸、嗯、爸，